สวัสดีค่ะ ดานะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันหนึ่ง เมื่อวานนี้เงียบมากนะคะ เมื่อวานนี้เงียบนะคะ แต่วันนี้ก็ได้3คนแล้วนะคะ รอมาอีกคนหนึ่งบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ ก็นวดคนแรกครึ่งชั่วโมง คนที่สอง2ชั่วโมง คนที่สามครึ่งชั่วโมง ก็ได้เท่ากับ3ชั่วโมงแล้วนะคะ 3ชั่วโมง แล้วก็เหลืออีกคนหนึ่งนะคะ น่าจะ1ชั่วโมงนะคะ อีกคนหนึ่ง1ชั่วโมง เดี๋ยวพอดีดาจะปริ้นเป็นใบเสร็จนะคะ ใบ receipt ของอินเทอร์เน็ตที่ร้านนะคะ ต้องขออภัย เสื้อตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ทำไมถึงไม่ค่อยได้ใส่ฟอร์มแบบนี้ เพราะว่าคือต้องปรับสภาพใหม่นะคะ ต้องปรับเปลี่ยนใหม่ เพราะว่ามันขาดเร็วมาก อันนี้นะคะ ปรับขาดเร็วมาก 19 เมษ เดี๋ยวขอดู 27 เมษอ๋อ อันนี้ของ อันนี้ยังไม่อัปเดตนะคะ บิลยังไม่อัปเดต เดี๋ยวต้องขออภัย bill on bill เผื่อจะปริ้นออกมานะคะ เขาบอกว่ายังไม่อัปเดต เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง พอดีค่าไฟ บิลค่าไฟเขาส่งมานะคะ บอกว่าดาค้างเขาประมาณ 0.32 นะคะ ยังไม่มานะคะ ก็สรุปว่า 2 4 6 7 เดือนแล้วนะคะ ที่ทำงานที่นี่ 7 เดือนแล้วที่ทำงานคนเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้ดาตอนที่ดาทำงานกับรุ่นพี่ยูซี่ก็จะ เขาเรียกว่าอะไร คือทำงานแล้วแบ่งกันจ่ายนะคะ ดาก็จ่ายประมาณอาทิตย์ละ100ทำไม70จาก70ก็เป็นอาทิตย์ละ100นะคะ ใช่ มา ใช่ จาก70นะคะ จากอาทิตย์ละ70นะคะ ช่วงปีแรกนะคะ แล้วก็ขึ้นมาปีที่2ก็เป็นอาทิตย์ละ100นะคะ เขาชาร์จอาทิตย์ละ140ตอนแรกก็อาทิตย์ละ100จากเจ้าของร้านนะคะ คือห้องเดียว แล้วก็หรือรู้สึกว่าจะ คือตอนแรกอะที่เนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ ที่นี่ทั้งหมดเลยอะอาทิตย์ละ100นะคะ แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาอาทิตย์ละ140ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะคะ ถ้าได้ห้าคนโอเคนะอยู่ได้ห้าอาทิตย์ละห้าคนอยู่ได้ สบายสบายนะคะ ใช้จ่ายแบบโอเคนะคะ คือโอเคมากเลยนะคะ เป้าของดานะคะ เป้าหมายของดา อาทิตย์นี้นะคะ ดาอยากได้สัก500 ปอนด์โอ้ยพยายามหลบ เป้าหมายของอาทิตย์นี้นะคะ ก็คือ500 ปอนด์นะคะ เป้าหมายอาทิตย์นี้ก็ขอสัก500นะคะ ตอนนี้ได้ประมาณไม่ถึง น่าจะไม่ถึง น่าจะไม่ถึง500นะคะ เดี๋ยว 35 30 35 40 50 60น่าจะได้ประมาณทัก200-300นะคะ ขาดอีกประมาณ200นะคะดาตั้งเป้าไว้500นะคะ ภายในพรุ่งนี้เย็น เออ ไม่ใช่500ภายในวันอาทิตย์ เพราะว่าต้องเตรียมไว้ค่าเช่าด้วยนะคะ ค่าเช่าต้องเตรียมไว้ ตั้งเป้าค่อนข้างจะสูงนะคะอาทิตย์ละ500นี่ก็ถือว่าเยอะ แต่ถ้าร้านใหญ่ๆเนี่ยเขาได้อยู่แล้วอะร้านอาจจะ1,000หรืออาจจะไม่ถึงขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าด้วยนะคะอาทิตย์นี้ค่อนข้างจะเงียบเมื่อวานก็เงียบนะคะ ที่นี่เงียบมากเลยดาก็เลยตัดสินใจเมื่อวานนี้ก็standby นะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำงานนะคะมัวแต่ทำนู่นทำนี่ แล้ววันนี้ก็คือซักผ้าไว้ปั่นผ้าไว้นะคะ ฝนก็ตกนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยที่อังกฤษนะคะ ที่อังกฤษที่นี่นะคะ ที่นี่ละแวกดองคัสเตอร์นะคะ ห่างจากดองคัสเตอร์ประมาณ 26 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสองสี่สิบสี่นะคะบ่ายสองสี่สิบสี่ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณ10เออ20 นาทีนะคะ อีก 20 นาทีดาไปรับน้อง Ava แล้วก็เราพอดีดามี book ต่อบ่ายสามโมงครึ่งที่นี่นะคะ ที่อังกฤษ ที่เมืองไทยก็จะประมาณสองทุ่มสี่สิบห้าสองทุ่มสี่สิบสี่สองทุ่มสี่สิบห้าที่นี่ก็จะอยู่ที่ เวลาที่อังกฤษนะคะอยู่ที่บ่าย 2:45 นะคะ บ่าย 35 น้อง Ava ก็เลิกเรียนนะเลิกเรียนแล้วก็เตรียมออกมา แล้วเราก็จะมาที่นี่นะคะแล้วก็เดินไปประมาณ 5 นาที จากนี่ไปโรงเรียนน้อง Ava นะคะ 5 นาที ก็คือเดินไปรับนะคะ เพราะว่าถ้าดามี book ต่อดาก็จะเดินไปรับนะคะเดี๋ยวเอาร่มไปด้วยเผื่อฝนตก ฝนตกนะวันนี้ ฝนตกทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ฝนตก พอดีดามีติดลูกค้ายาวเลยนะคะ ตั้งแต่ 11:30นะคะ ก็คือคนแรกก็ตั้งแต่ 8:45 9 โมงเช้านะคะ ครึ่งชั่วโมง แล้วดาก็เสร็จแล้วดาก็กลับเข้าบ้านไปหาอะไรกินนะคะ แล้วก็มามีอีกก็ 11:30 2 ชั่วโมง โอ้โห แบบผงกเลยนะคะ นวดนานๆแล้วง่วงนะคะ เพราะว่าเพลงทำให้เราผ่อนลูกค้าผ่อนคลายแล้วเราก็ง่วงด้วยนะคะ ไม่รู้ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนนะคะ เมื่อคืนนอนก็ 3 ทุ่มอยู่นะคะ เมื่อคืนนะนอน 3 ทุ่มไหม 3 ทุ่มนะ 3 ทุ่ม โห อดหลับไม่รู้ <laughs> ผงกแบบดีนะที่แบบไม่เหมือนแบบไอ้นี่เลยอะแบบเออต้องขออภัยนะคะโอ้เสื้อตัวนี้ก็ สรุปก็คือคนที่สอง2 ชั่วโมงนะคะ แล้วคนที่สามต่อเนื่องเลยก็ครึ่งชั่วโมง คนที่สามก็ครึ่งชั่วโมง บางคนไม่ต้องการนวดเยอะนะคะ นวดแค่ขาหลังกับบ่ากับคอ เออไม่ใช่กับข้างหลังนะคะหลังด้านหลัง ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น ส่วนคนไหนที่แบบ แต่คนที่2 ชั่วโมงเนี่ยเขามานวดตั้งแต่เดือนเมษานะคะ วันที่ 21น่าจะ 21นั่นก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วก็ไม่ใช่ 2-3 เดือนนะคะ 2-3 เดือนแคปชั่นก็คือ 2-3 เดือนแล้วไม่ได้มา ก็คือแบบนี้นะคะ ลูกค้าที่นี่เขาบางทีเขาไม่ได้มาทุกเดือน 2-3 เดือนมาทีหนึ่งนะคะ อย่างลูกค้าเมื่อเช้านี้ก็สรุปคนที่ ที่ดาเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้นะคะ ว่าไปเดทมาลูกค้าไปเดท ลูกค้าไปเดทนะคะ ไม่ใช่ดาไปเดท เขาบอกเออดีมากแบบเขาบอกว่าเขาโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า เออ เออเขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่ามันต้องใช้เวลานะคะ เขาบอกว่าเขาต้องใช้เวลา คือจริงๆแล้วอ่ะการที่คนที่ไปเดทนะคะ เรื่องจริงๆนะคะ คนที่เขาต้องการไปเดทเนี่ย น้อยคนนะคะที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกัน ที่อังกฤษนะคะ ย้ายน้อยคนนะคะที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกัน คือบางทีเพื่อสนุก อย่างเงี้ยโหฝนตกอีกแล้ว บางทีเพื่อสนุกอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราเนี่ยคนไทยอย่างเงี้ย เดี๋ยวได้ดูข้างนอก ฝนตกนะคะดูสิ เห็นไหมคะ นี่นะคะข้างนอก บางคนนี่นะคะ เพื่อสนุกอย่างเดียวอะไรเงี้ย คือคิดว่าคนอื่นเขาจะง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะคะ คือ คนอังกฤษบางคนนะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ คิดว่าเราง่ายกับเขาบางทีอะ แล้วก็ไม่ต้องการที่จะจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องการที่แบบ คืออะไรอะ เอาฟรี <laughs> เอาฟรี นะคะ ไม่ต้องการแบบเสียเงินนะคะไม่ต้องการ เสียเงินแล้วเอาฟรีอู้ฝนตกเยอะมากเลยอะ ไปรับลูกลูกจะโอ้มัมมี่ไม่อยากเดินนะเนี่ย โอ้โห จะได้เวลาลูกเลิกเรียนแล้วอะ เอ้ยนานแล้วนะคะ ไม่ได้มามุมนี้ แดดไม่ค่อยดี นี่ โอ้ย บอกเออเอาฟรีแบบ คือฝรั่งที่เขาบอกว่าไปเดทไปเดทอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะ การที่ เอ่อ การที่เขาอ่ะ เดทอ่ะมันก็เหมือนกับว่าไปดื่ม นะคะ ที่นี่นะคะ ไปดื่มไปดื่ม ซื้อนู่นซื้อนี่กิน แล้ว สุดท้าย ก็สรุป สรุปก็พากันไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปกันไปพากัน นะคะ เข้าโรงแรมเข้าบ้านนะคะ อันนี้ก็เรื่องจริงนะคะ เดทที่นี่นะคะ ถ้า น้อยคนที่จะเดทครั้งแรกแล้วคิดว่า ไม่โอเคนี่ก็น้อยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเห็นหน้ากันแล้วนะคะ แต่เขาก็บอกว่าเขาชอบอยู่นะคะ เขาชอบอยู่นะคะ เขาชอบอยู่ แต่อันนี้ก็คือลูกค้านะคะ ลูกค้าเล่าให้ฟัง บอกว่าเขาก็ชอบอยู่นะคะ แต่ใช้เวลาแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาชอบความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ ลูกค้าชอบความเป็นส่วนตัว คือยากที่จะบอกได้ว่าคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยต้องการอยู่กับคนนั้นอะไรเงี้ย ดาก็เลยไม่อยากนะคะ คือความจริงนะคะ ดา ไม่ชอบการเดทนะคะ ไม่ชอบการเดท สำหรับคนไม่ชอบการเดทที่นี่นะคะ เพราะว่า คือ ก็คือไปกินข้าว ใช่นะคะ ไปกินข้าวพบปะ แต่เบื้องหลังเราไม่รู้นะคะ เบื้องหลังเราไม่รู้นะคะ เมื่อก่อนนี้ เรื่องเมื่อก่อนนี้นะคะ ก็ เคยมีประสบการณ์อยู่นะคะ เดทหนุ่มอะไรอย่างเงี้ย เดทหนุ่ม แต่มันก็ไม่โอเคนะคะ พอเราเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วก็ไม่โอเคนะคะ ไม่โอเคกับการที่ว่า เราต้อง ใช่อยู่เราปฏิเสธได้นะคะ ปฏิเสธเลย ถ้าไม่ใช่คนที่ชอบ เลี่ยงได้เลี่ยง บางทีดาไปเจอคนคนนึงอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ชอบดาก็เลี่ยงนะคะ แล้วก็ไม่ติดต่อไปเลย คือ การเดท ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแอปนะคะ เป็น online dating อะไรอย่างเงี้ย ต้องคอยดูดีๆนะคะ ต้องคอยดูดีๆ บางที เราไม่รู้อ่ะ หน้าตาไม่เหมือนกับตัวจริงก็มี นะคะ ดูเหมือน smart แต่ลองคบกันไปดูไปดูมาอ้าว คนละเรื่องเลย คนละโยชน์เลย นะคะ ต้องคอยระวัง พอดีลูกค้ามาบ่าย 3 โมงครึ่งแล้วเดี๋ยวดา จ่ายนี่เลยก็คือไปรับลูกก็คือไม่แวะซื้อของปกติดาจะซื้อสแน็คให้ลูกนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ซื้อ เดี๋ยวเตรียมเปิดห้องไว้ให้ลูก ทำเลยดีกว่า ทำเลยดีกว่า เตรียมเปิดห้องเปิดไฟไปให้ลูก อาจจะมืดนิดนึงนะคะ ต้องขออภัย ขออภัยนิดนึงนะคะ มืดนิดนึง เปิดไฟไปให้ลูก เปิดห้องไว้ เปิดไฟไว้ให้ลูก แล้วก็เอา นี่นะคะ เปิดไฟแล้วก็เตรียมโน้ตบุ๊กไว้ให้ลูก แล้วเขาจะได้ดูได้เล่น ได้ดูได้เล่นนะคะได้เล่นเกม โอเค ปิดเลย ที่นี่ ดาพยายามจะประหยัดนะคะ ก็คือถูกอยู่นะคะ กระดุมหลุดอีกแล้ว โอเค ต้องกำลังวางแผนว่าจะไปรับลูกยังไง คงจะเดินไปนะคะ แล้วก็ใช้ร่มกลางเอา เดินไป คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระนะคะ แต่จากประสบการณ์จริงๆ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ก็คือ เล่าจากประสบการณ์จริงๆ 56 นาที พี่เพชรก็โทรมาตอนตีหนึ่ง <laughs> ดามาดู อ้าว พี่เพชรโทรมาตอนตีหนึ่งสงสัยลืมมั้ง พอดีไม่ได้บุ๊กนัดหมายอะไรกับพี่เพชรนะคะ แต่ว่าก็คือถ้าแกว่างเงี้ย เดี๋ยวดาจะให้แกมานวดวันศุกร์พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวสัก9 โมงนะคะ เปิดร้านก่อน เตรียมอะไรทำอะไรเสร็จแล้วค่อยโทรหาแก ให้แกมานวดแต่เช้า พรุ่งนี้นะคะ จะได้ แกจะได้สบายตัว แต่ก็รู้สึกดีแล้วแหละ คือพี่เพชรอาการพี่เพชรนะคะ ผังผืดสะสม แล้วเราก็ต้อง คือเน้นนะคะ เน้นนวดผ่อนคลาย แกก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ ดีขึ้นมากแล้วนะคะ โล่งแล้ว แต่เดี๋ยวให้มานวดอีกวันหนึ่ง ให้ถ้าดีขึ้นอาทิตย์นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวดูเอาหลุดอีกหลุด ดูไม่น่าเกลียดตรงเนาะ แต่มันก็ดูแบบไอ้นี่ นะคะ ก็เดี๋ยวโทรบอกพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ ที่นี่ตีหนึ่ง คือบางที เวลาเรานอนแล้วนะคะตีหนึ่งแล้วดาไม่ค่อยรับโทรศัพท์นะคะ นอกจากคนที่บ้าน คือแบบ นอกจากคน คนที่ นอกจากคนที่เมืองไทยนะคะ คนที่นี่ดาไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์นะคะ เพราะว่า คือเวลาเราเกรงใจนะคะ เกรงใจอีกอย่างหนึ่งบางทีเรานอนอยู่ บางทีดาไม่รู้สึกตัวเลย เพิ่งมารู้อีกทีนึงเช้านะคะ เช้าดาก็ พากันตื่นแต่เช้ากับน้อง Ava นะคะ ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ ก็เลยออกมาเร็วนะคะ ออกมาคือเปิดร้าน คือตื่นตั้งแต่6โมงนะคะ ก่อน6โมงด้วยซ้ำดานะคะ แล้วก็น้อง Ava ด้วย พากันตื่นเร็วนะคะ แล้วก็เลยกลายเป็น ได้กินข้าวเร็ว แล้วเขาก็ช่วยแม่ด้วย เขาทำ toast ตัวเองนะคะทำ toast นะคะทำขนมปังปิ้งให้ตัวเองนะคะ ก็ถือว่าโอเค คือดาจะยุ่งมาก ดาน่ะจะยุ่งมากนะคะ ตอนเช้าอะทำนู่นทำนี่คือบางทีไม่ว่างเลย อะไรเงี้ย กี่นาทีละ20นาที นะคะ ไหนส่ง แคปชั่น ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวคือถ้าเสร็จแล้วดาก็คงจะเข้าบ้านเลยนะคะ เสร็จแล้วลูกค้าเสร็จก็เก็บร้านเข้าบ้าน เพราะว่าล้านะคะ เมื่อวานนี้กับเมื่อวันก่อนเนี่ยปวดมากนะคะ พังผืดดาก็เลยให้ เดี๋ยวให้น้อง Ava นะเหยียบให้นะคะ เดี๋ยวถ้าวันนี้เสร็จลูกค้าคนนี้เสร็จก็เดี๋ยวดาจะให้น้อง Ava เหยียบให้ คือมันปวดแล้วนอนยากนอนลำบากนะคะ คือพอย้ายแล้วก็ปวด <laughs> ย้ายแล้วก็ปวดนะคะ อันนี้ก็คือแบบเราสะสมนะคะ จริงๆแล้ว อาทิตย์ที่แล้วได้เหยียบไหม ได้เหยียบอยู่ครั้งเดียวเองนะคะ เอาลูกค้าโทรมา โอเค คลิปนี้ไปก่อนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย